ปิดท้ายด้วยความน่ารักของหมีขั้วโลกที่คิดถึงหิมะอย่างน่าเอ็นดู ดูแล้วก็รู้สึกคลายร้อนไปด้วยเลยครับ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย เห็นแล้วก็น่าเอ็นดูน้องหมีขั้วโลกตัวเนี้ย ดูสิฮะ ทั้งซุกทั้งไซ ขุดคุย สงสัยไม่ได้เจอความเย็นมานาน เอาเลยลูก คุยให้เต็มที่จะทำท่าไหนก็ได้หมด ถ้าสดชื่นครับโอ้
ดูถ้ามันจะคิดถึงบ้านคิดถึงความเย็นมากๆนะครับ ถ้ามันได้กลับไปที่ที่มันควรอยู่ก็คงจะดีกว่านี้ ทั้งหมดนี้คือแก๊กๆวันนี้ผมและทีมงาน สวัสดีครับ